เล็กจนไม่รู้จะเล็กยังไง อธิบายไม่ถูก มันเป็นแค่เศษขี้เล็บเองอะ อ๋อ ต่อหมดนี้ตาเหล่แล้วนะ ไม่ไหวละ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่พื้นที่ส่วนกรู เนาะก็ จากคราวที่แล้วที่เราต่อเรือ ตัว ชื่ออะไรนะ ลืม
ลูฟี่ลูฟี่
ของลูฟี่เนาะ Thousand Sunny คราวที่แล้วเราต่อ Thousand Sunny Flying Model ไปแล้ว เราบอกแล้วว่าเราจะมาต่อกันด้วย เรือของ Bigmom ซึ่งเป็น1ใน4จักรพรรดิเนาะ ซึ่งตัวนี้ยังอยู่ใน One Piece Grand Ship Collection เหมือนเดิมเนาะเรือลำนี้ก็ชื่อว่า Queen Mama Chanter เนาะซึ่งเลือกเรือลำนี้มาเพราะว่าสีสันสดใสน่ารักมาก เป็นเรือขนมหวานมีทั้งเค้กมีพุดดิ้ง มีอะไรต่างๆนานามากมาย ซึ่งแน่นอนความท้าทายน่าจะเหมือนคลิปที่แล้วก็คือตัวการติดสติกเกอร์ ยากมาก ซึ่งอันเนี้ย เราจะเห็นจาก detail จากรูปวาดแล้ว คิดว่าสติกเกอร์น่าจะล้นหลามทีเดียว เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเยอะเบอร์ไหน เนาะ ก็มาเริ่มเปิดกันเลยแน่นอนเนาะตัวนี้ ถ้าดูจากหน้ากล่องเป็นเรือลำที่ 13เนาะ เป็นลำที่ 13 ก่อนหน้านี้เขาก็จะมีรูปมาให้ดูเนาะ ก็จะมีลำที่ตั้งแต่ลำที่ 9 10 11 12 ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาค่อยๆต่อกัน อย่างที่บอกจะพยายามต่อให้ได้ทุกลำที่มีในคอลเลกชันนี้ทั้งหมด 19 ลำด้วยกัน นะคะ มาแกะดูกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับ เรือของ Bigmom นะว่าจะ หน้าตาสีสันสดใสยังไง จริงๆเปิดกล่องดูอะก็พอเห็นแล้วล่ะในส่วนของความยาก คราวที่แล้วเราต่อ Thousand Sunny เนาะมันก็จะมีสติกเกอร์อยู่แค่ประมาณ 2 แผ่น แต่ว่าก็ยากยิ่งเช่นกัน มาดูกันก่อนเลยว่าลำเนี้ยมีทั้งหมดกี่แผ่น ฟึบ ไม่ต้องบอกเลย ยากแน่นอน เต็มเลยสำหรับสติกเกอร์ เดี๋ยวมาดูว่ามันยากขนาดไหน มี1ห่อเนาะองค์ประกอบในนี้นะคะ มี1ห่อ2ห่อ เฮ้ย ลำนี้มีแค่2ห่อ อาจจะง่าย ไม่แน่ไม่แน่อาจจะง่าย และแน่นอนข้างใน ก็คือมีในส่วนของตัว guidebook เนาะว่าจะต่อยังไงบ้างนะคะ ลำที่ต่อมาเสร็จจะต้องมีหน้าตาประมาณนี้ เนาะเขาก็มีด้านหน้า ด้านหลัง ด้าน top view ด้านข้างให้ดู นะคะ เราจะต้องต่อมาให้ได้แบบนี้เนาะ มาเริ่มต่อกันเลยดีกว่า ในเมื่อมีแค่2ห่อเท่านั้นเอง ก่อนอื่นเลยขออนุญาตเปิดดูก่อนเนาะว่ามีทั้งหมดกี่ขั้นตอน ลำที่แล้วเนี่ยมีทั้งหมด 31 ขั้นตอน หรือ 33 นี่แหละประมาณนี้จำไม่ได้ ลำนี้เป็นข่าวดีเรามีแค่ 22 ขั้นตอนเท่านั้น ลำที่แล้วใช้เวลา 1 ชั่วโมง ดูว่าลำเนี้ยใช้เวลานานเท่าไหร่ แต่เท่าที่ดูเนี่ยสีสันสดใสจริงๆ ดูสิ มีทุกสีเลยอะชมพูแดงเหลือง มีหมด มาเริ่มต่อกันเลยเนาะ ขออนุญาตเปิด guideline ไปด้วย อย่างที่เราบอกเนาะ guideline เขาค่อนข้างโอเคนะคะ มีรายละเอียดครบถ้วนบริบูรณ์ เริ่มกันเลย เริ่มกันเลย ห่อแรกก่อน หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ นี่คือสติกเกอร์ มีด้วยกัน2แผ่น สีสันสดใสเวอร์ ตีลังกา ตีลังกา นี่เนาะ สีสันสดใสมาก แต่ก็ detail ยิบย่อยเหมือนเดิม แต่อาจจะไม่เยอะเท่าคราวที่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน ค่อยๆต่อไปนะคะ เริ่มกันจากอะไรล่ะเนี่ย เริ่มเลยและแล้ว Queen Mama ของเราก็เสร็จแล้วเนาะสวยงามสำหรับอันนี้เนี่ย จุดเด่นของเขาเลยคือไอ้ใบเรือที่มันเยอะมากๆ เราจะเห็นว่าใบเรือเนี่ยซ้อนกัน3ชั้น แถมมีอันเล็กงอกอยู่ข้างๆอีกเนาะพูดถึงความยากในการต่ออันเนี้ยไม่ยากเท่ากับตัว Thousand Sunny อันนี้ง่ายกว่าเยอะ เพียงแต่ว่ามันจะมีความมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งกิ้งกล่องแก้วนิดนึง ฐานของมันเนาะ ฐานของมันจะเห็นว่ามีน้ำเหมือนกับเรืออื่นๆเลย มีน้ำเหมือนกัน ไม่ต่าง เนาะแต่เนื่องจากว่าอันเนี้ยมันไม่ได้แบบว่า Flying Model เนาะ มันไม่บิน ตัวนี้ไม่บินเพราะฉะนั้นฐานเขาก็เลยตั้งมาให้เป็นแค่อยู่บนน้ำเฉยๆเท่านั้นเอง เนาะแต่อันนี้น่ารักคือเป็นเรือแห่งขนมหวานจริงๆขนมเยอะมาก detail ส่วนใหญ่ไปอยู่กับขนม สติกเกอร์ตัวที่ยากที่สุดเนี่ยจะเป็นตัวระเบียงข้างในเนาะ เดี๋ยวถ้าเราเห็นตอนถ่ายซูมกับสติกเกอร์ที่ต้องพันรอบขนมหวานของมันอันนี้ยาก นอกนั้นไม่มีอะไรยากตัวนี้ถือว่าต่อง่ายใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ เนาะ โดยรวมถือว่าสวยเลยงานของเขางานของ Bandai ละเอียดเช่นเดิม นะคะ นี่แหละเป็นเยี่ยงนี้ โอ้ยทีนี้ สำหรับคลิปถัดไป เนาะ เราได้ดูขนมหวานสีสันสดใสของเราไปแล้วคลิปถัดไปเราจะกลับไปสู่ เรือลำแรกของลูฟี่กัน แน่ Going Merry คลิปหน้าเราจะมาเจอกับ Going Merry เนาะมาดูว่า มันจะต่อยากขนาดไหนตอนนี้คะแนนความยากให้ที่ Thousand Sunny เนาะ Flying Model ตัวนั้น แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูตัวเนี้ยถือว่ายากน้อยกว่าใช้เวลาต่อน้อยกว่าเยอะเลยเดี๋ยวเรามาดู Going Merry กันว่าจะยากหรือจะง่ายหลักๆบอกแล้วยากอยู่ที่สติกเกอร์เนาะตัวเนี้ยสติกเกอร์ไม่เยอะมากแต่ถามว่าอันเล็กๆมีไหมมีแต่ว่ามันไม่หนักเท่าตัวที่แล้ว เนาะโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ จากกันไปด้วยขนมหวานสวยๆลำนี้เนาะ บ๊ายบายแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้ากับ Going Merry เรือลำแรกของลูฟี่กันค่ะ